เรียนเชิญท่านพันเอกอำนาจจันทร์พานิช ผู้บังคับศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะเรียนเชิญครับ
การสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบกและก็คณะผู้ประกอบการท่องเที่ยว ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับที่มา ก็เป็นหน่วยขึ้นตรงของ กรมการสัตว์ทหารบก จากนั้นก็มีการพัฒนาเรื่อยมา
10 นาที
วันนี้เฌอชวนนะคะอยู่กันที่ศูนย์การฝึกสุนัขทหารอำเภอปากช่อง
นะครับ ได้คุยกับพี่ๆที่เคยทำงานที่กองทัพบกว่าเคยเห็นสุนัขปฏิบัติงานตรงนั้น
จังหวัดนครราชสีมาค่ะเรามาดู
ก็คือปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยให้สถานที่ต่างๆ
การทำงานของ กองทัพบกนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานภายในกรมการสัตว์ต่างค่ะซึ่งที่นี่เขามีการฝึกฝนสุนัข
ไม่ว่าจะเป็นการ รักษานะครับบุคคลบุกรุกสถานที่ราชการ การตรวจค้นยาเสพติดการตรวจค้นวัตถุระเบิด
เพื่อใช้ในราชการทหารนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยให้กับ
ส่วนการฝึกฝนจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ย คงไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูแต่วันนี้เรามีโอกาสพิเศษค่ะเพราะว่าเรามีโอกาสได้มาชมการสาธิตการฝึกสุนัข
คลังอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่กองบัญชาการกองรบที่ 2 ที่โคราช
ที่นี่ศูนย์การสุนัขทหารปากช่องหรือว่า
นะครับกองพันสุนัขทหารก็จัดการส่งไป
K9 ค่ะ
อีกส่วนหนึ่ง เพียงใช้คำบอกและ พัฒนาไป ในการ แต่ในปัจจุบันนี้เราคงสภาพไว้นะครับภายในคลอง นะครับ แล้วก็อย่างต่อเนื่อง หากเป็นไปพูดคุยหาสาระในเรื่องวิชาการนะครับเราผมชอบสายไปควบคุมการเพียงใช้คำบอกสายตัวนี้มีทั้งสุนัขทหารที่เกี่ยวข้อง ก็ ท้าย แม้กระทั่งสุนัข แจ้งข่าวสารมาว่าสงสัยเข้าไป นะครับ เป็นสุนัขของ ก็จะนั่งลักษณะนี้ที่เป็นการแจ้งเตือนนะครับ TNT นะครับเป็น2 ปอนด์ เอากำลังใจเสียงตบมือจากผู้ชมไปหน่อย เดินซิกแซกสลับขาด้วยนะครับ น่ารักสุนัขตัวนี้ สายดี ย่อปึ๊บเข้ากระเป๋า เรียบร้อยอ้าวช่าง แทงแทรก นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งการ ผมก็เหนื่อยนะครับว่างั้นนะครับให้สุนัขลอดตรงหน้าต่างนะครับมีค่าต่อ